วันนี้น้ำนากับพี่เปาอยู่ไหน อยู่ริมเลใช่ไหมอยู่ริมเลขนอมนะครับผมนครศรีธรรมราชนะครับ มืด
นะครับมีไอติมด้วยครับ
ไหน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  อ๋อ อ๋อจัดชุดใหญ่ไปกับเลยนะครับ
มีเจ้าหมีด้วยมีเจ้าหมี
ไหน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  อ๋อ
บรรยากาศภายในร้านนะครับ ที่นี่จะมีเมนูเครื่องดื่มเยอะมากๆเลยนะครับ มีให้เราเลือกได้หลายแบบหลายสไตล์เลยนะครับ และที่นี่ครับก็จะมีเมนูครัวซอง มีเมนูเค้กหลากหลายเมนูเลยนะครับผม น่ากินทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ดูสิครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าจะกินอันไหนดี ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ จะอยู่ติดชายหาดเลยนะครับผม ส่วนตัวร้านนั้นก็จะตกแต่ง ด้วยไม้ไผ่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโซนแอร์ ด้านบนก็จะเป็นโซน open air นะครับ สำหรับนั่งชิลๆ รับลมทะเลตอนเย็นๆ แล้วก็จิบเครื่องดื่มเย็นๆ มองวิวทะเลมุมสูงนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะมีโซนให้นั่ง ริมชายหาดแบบใกล้ชิดน้ำทะเล ใกล้ชิดเม็ดทราย บรรยากาศชิลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
เอานั่นมาพี่เปาเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูด
หัวหน้าหัวหน้าวางรถ
ู ดูทะเลหน่อยเร็ว เร็วไปดูทะเลกันไปดูทะเลหน่อย ข้างหน้าข้างหน้าเราจะเป็นทะเลนะครับเพื่อนๆนี่ริมเลคาเฟ่แอนด์บาร์นะครับอยู่ขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ทะเลนะครับผมอยู่ติด
มีจะมีใคร
คาเฟ่จะอยู่ติดทะเลเลยนะครับน้ำนาย
ตัน เฮ้ยร้อนมากเนาะ
บรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆ
อากาศดีแต่ว่าร้อนมาก
แสงสวยนะครับ คลื่นคลื่นไม่ค่อยมีนะครับวันนี้
หัวหน้า
น้ำทะเลเป็นสีฟ้า อะไรนะครับ
ก็ไม่รู้
หืม คืออะไร
หอยใหญ่แต่แตก
อ๋อ
หอยใหญ่แล้วก่อนแล้วก่อนเต็มแบบนี้ใช่ไหมจู่ๆมันก็แตก
คืออะไร พ่อดูสิ เฮ้ยนี่มัน เศษ พลาสติกอะไรก็ไม่รู้
ทุกคนเราเจอหอย
อ๋อไหนหอย อ๋ออันนี้ใช่ครับนี่เป็นหอยเปลือกหอย
ลงน้ำแล้วไหม
นะ
ลงน้ำไหม
ได้เดินไปดูได้นะ ไปเดินไปดูทะเล
อุ้ยตรงนั้นหอยเยอะว่ะ
น้องเปลือกหอย อ๋อเป็น กองเปลือกหอยเลยแล้วครับทำไม
คุณนะคะหนูเจอหอยก็ไม่รู้
หืม
เจออะไร
อ๋อ
หอยอันนี้
เปลือกหอยนะครับ
มันน่าทำไมหมามันตาม
หืม
หมามันตามมา
อ๋อ น่าเป็นรถของเจ้าของไงหมาเราตาม ใช่ใช่ ทะเลสวยมากเลยจริงๆนะนั่นนะนะวันนี้ว่าเราเราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเลยครับผมเราเราก็เลยไม่ได้เล่นน้ำทะเลเลยครับเพื่อนๆ เราได้มาชมหาดกันก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยลงเล่นน้ำทะเลนะครับนาย
แต่ลืมเราลืมเอาชุดมา
ใช่ลืมเอาชุดมาเปลี่ยนครับ
ทุกคนเราเจอหอยใหญ่
หอยเลยหอยแครง
นี่โยนน้ำไปเลย
คือหอยแครง
น่าโยนตรงไหนเดียวโยนตรงนู้นไหม
อยู่ได้อยู่ตรงนู้นเลย
โห
เอาเพื่อนไปดิ ชม
เลยเลย หอยเต็มไปหมดเลย
แล้วนะตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ
ใช่
ท่าเรือแล้วเนี่ย
แต่เรา
ท่าเป็นท่าเทียบเรือ
แต่เราไม่ได้ลงน้ำ นะเดินได้แล้วนะ
ฮะ
เดินได้เหรอมันน่าแล้วก่อนนะอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับปกติน้ำมันขึ้นถึงบนเลย แต่วันนี้
แต่น้ำอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้น้ำมันลงอยู่ครับผมเนี่ยน้ำมันอยู่ข้างล่าง
มันสามารถลงได้ไหมตรงนี้
ฮะ
สามารถลงได้
เรียก อาย
มันถ้ามันดูดเราอ่ะ
ฮะ
ดูดของมัน
มีเพื่อน
เปียกว่ะ
มีเพื่อนเดินมาด้วย
มันมีใจออกมาเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไร
วิว
เอ้า หายไปแล้ว ไปเปียกแล้ว
เล่นอะไรเนี่ย
<laughs> เลอะระวังเลอะ
ไป มา
ไปลูก ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อนะครับเพื่อนๆ
มามานี่เร็วปะ
อะไรนะ
ไปละ น้ำหนัก
ไปแล้วนะไป
นะคะเราบอกว่าจะหนูล้างรองเท้าหน่อยยังไม่ได้
ไม่ต้องล้างเราไม่ต้องล้างแล้ว
ค่อยไปล้างนู่นเดี๋ยวค่อยไปล้างนู่น
ไม่ไปล้าง
ล้าง
ใส่ไปได้เลย
ล้างพาหนูไปล้างหน่อยสิล้างล้างรองเท้า น่าอย่าดูดนะอย่าดูอย่าดูอย่าดู
เปียกไหม
เรียบร้อย
ต้องล้างแล้ว
เปียก เปียกเลยครับ
ต้องล้างแล้ว
เปียกเลยครับทุกคน
ใช่นายมานี่เรา
น้ำนายมานี่เร็วเร็วปะไป
โอ้ย
ไป
เร็วขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เอา เดี๋ยวเราล้างเท้าให้น้องนายยืนไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอ้ยช่วยพ่อล้างเท้า
เอาเร็ว
สวยมากทุกคน
เร็วเร็วน้ำน้ำน้ำ
ไปเร็วไปน้ำนายเร็วน้ำนายมานี่แล้วน้ำนายมานี่แล้วไป
น้ำมาเร็ว เปียก
เห็นไหมพ่อน้ำนายเปียกหมดเรื่องเลยอย่าไปเล่นสายปะ
ไปไป ไปไป
อย่าไปเล่นสายปะ
น้ำล้างเท้าล้างเท้าเฉย ห้ามโดนใครนะ
พาน้องล้างเท้า เล่น
แล้วพายติดตรงนี้ตาย
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับทุกคน
ไม่เป็นไรนิดเดียวไม่เป็นไรเอาใส่รองเท้า
รองเท้าเลย
โอเค
ไอ้
ไป
ไอ้
โอเคนี่แหละเราไม่ได้ขึ้นมาเปลี่ยนไป
โอ้โหเกลียด
เดี๋ยวปะมาแล้ว
เออ
ไปไปพาไปก่อนสำหรับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้น้องนายด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และอย่าลืมกดใจก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับบ๊ายบาย
โอเค ครับผมไป
ตายมาติดมือ
โอเคไป